สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาของดาบพิฆาตอสูรนะครับ กระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไร้จุดจบ ปราณวารี กระบวนท่าที่สิบเอ็ด ผิวน้ำสงบนิ่ง โอเคนะครับ ซึ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดคือชื่อท่าปราณวารีของ กิยูนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมผิดพลาดตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมเนี่ยพูดชื่อท่าไหนผิดไปก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับใครอยากให้ผมทำปราณของใครอีกเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่งถ้าชอบคลิปนี้กันเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
I think I'm overdosing. I think that I, I think that I, I think I'm overdosing. I think that I, I think that I, I think I'm overdosing. I think that I, I think that I, I think I'm overdosing.